สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาไปรับของฟรี บอกเลยนะคะ ก่อนหน้านี้นะมีน้องๆคอมเมนต์มาพี่แป้งหนูอยากได้เสื่อโยคะพี่พาหนูไปรับหน่อยหนูทำไม่เป็น วันนี้นะคะ พี่แป้งก็จะพาไปรับนะคะ จะทำยังไงไปดูกันเลย ว้าวเราไปเริ่มกันเลย บอกเลยนะคะว่ามันไม่ได้ยากเลยนะคะน้องๆน้องๆวิ่งตามพี่แป้งมาเลยนะ พอน้องๆนะคะ วิ่งมาตรงนี้นะน้องๆเลี้ยวเข้าช็อปทางด้านซ้ายมือมาเลยจ้า
Okay.
น้องๆชอบสีไหนก็จิ้มสีนั้นไปเลย พี่แป้งชอบสีชมพูก็จิ้มสีชมพูก่อนเลยนะคะ กด E นะคะเราก็จะได้เสื่อมาแล้วบอกเลยว่าง่ายมาก แต่ด้วยความว่าพี่แป้งเป็นคนโลภไง พี่แป้งก็กดเลยทุกสี สีเหลือง สีขาว สีดำ สีชมพู พี่แป้งกดหมดทุกสี บอกเลยว่ามันง่ายและได้จริง เฮ้ย แต่ว่าง่ายขนาดนี้มันจะได้จริงเหรอ เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูนะคะว่ามันได้จริงไหม ไปดูกันเลย เฮ้ย มันได้ง่ายจริงด้วยทุกคน โอ้โห ดูดิพี่แป้งได้มาตั้งสี่อัน สีดำ สีเขียว สีเหลือง สีชมพูนะคะ น้องๆ ลองไปทำดูนะ น้องๆ ชอบสีไหนนะคะ ลองคอมเมนต์มาบอกพี่แป้งด้วยนะ พี่แป้งอยากอ่านนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้ หากน้องๆ ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย